ทำไมทำหน้า
เหมือนเขาจะพูดเลยอ่ะ
ใช่เขาทำเขาเอาลิ้นไปดันปากข้างบน อุ้ยหน้าตาน่าเกลียด
มันกำลังจะมุดออกตรงนี้
เหมือนเขาจะพูดเลยอ่ะ
อันนี้อะไร
กำลังดักถ่ายรูปมันอยู่มุดออกมามุดไม่ได้ร้องไห้
อันนี้อะไร อ่ะ ไม่เอาใช่ไหม
ป๋ามีปลากระป๋องมาให้โหลนึง
ฮะ
ซินไม่เอาใช่ไหม
มีปลากระป๋องมาให้โหลนึง
กระป๋อง
ไม่เอาใช่ปะ
หนักมากเลย
กระป๋องอย่างที่จิ๋วเหรอ
ป๋องใหญ่อ่ะ
อ๋อ
ไม่เอาใช่ปะ
ปลาในน้ำมันอ่ะป๋า
อ๋อ นี่เหรอ
ความรู้สึกค่ะ
ทุจ้ายัง
ทุจ้าก่อนหนูจะเอาอ่ะจ้าก่อนลูก
แล้วป้าไปที่นู่นกินปลา กินกับข้าวนี่
อ่ะ
ทุจ้าเร็วทุจ้ามามาเร็ว
ไอ้นี่น้ำมันนะป๋า
จ้าก่อนจ้าก่อนจ้า
ทุจ้า
เอาไว้ในบ้าน
สวยๆเออ เอาไปดูเอาไปดูเอาไปดู
อย่าไปนะ มาปลากระป๋อง
นี่ตัวเอง เอาจะดูไหมคะคุณ
ไอ้นั่นน่ะเอ๊ะปลากินแน่
ม้าสวัสดีค่ะ เอาแกะเอง
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ม้าสวัสดี
หาตัวอะไรอ่ะ แกะแล้ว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 
นิดนึง อุ้ยมีไข่พะโล้
หางออกมาแล้วหาง เออดึงเลยดึงเลยเออออกมาแล้วอุ้ยสวยจังเลย สวยแต่หอมดิหอมดิหอมหอมหน่อยหอมหน่อยเร็ว
ตัวอะไรอะลูก
หอมหน่อยเร็วหอมหน่อย
ตัวอะไรคะตัวอะไร
หอมนะหอมไอหอมสิ
ไดโนเสาร์
หอมเร็วหอมเร็วหอมดิหอมหอมดิ
หอ ม หอมสิหอม
เหรอ
อุ้ย
อุ้ย
โดนทิ้งเลย
เฟี้ยงไปนู่นแล้ว
เขาไม่ค่อยกินหรอ